ต่อมาจุดกวักเงินคล้ายๆอารมณ์กระตุ้นโชคลาภเลยอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นแต่ผมไม่รู้สูตรใครนะแต่ก็เจอจากเคส วี ไอ พี ผมนี่แหละการจัดตัวนี้ตั้งของนู่นนี่นั่นนะไปซื้อมาตามคนที่บอกว่าช่วยดูดเงินได้เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้ามันดูดได้จริงเขาไม่ขายคุณและที่ผมเห็นนะเอาแบงค์ร้อยผมก็เลยบอกแล้วทำไมไม่ตั้งแบงค์พันจะได้ดูดแบงค์พันมาหรือตั้งทองไปเลยมีมูลค่ามากกว่าแบงค์ร้อยแน่นอนจุดนี้หนึ่งหลักการคล้ายๆกันส่วนมากการตั้งจุดกวักเงินหรืออะไรแล้วแต่เขาจะตั้งในบ้านซึ่งผมเปรียบคือเหมือนการตั้งน้ำอะไรกระตุ้นโชคลาภนอกบ้านนั่นแหละแต่ในบ้านที่ผมเล่นผมจะใช้หลักการให้มันมีการเคลื่อนไหวแทนการตั้งน้ำซึ่งทุกเคส วี ไอ พี ผมก็จะมีจุดเพราะผมสามารถรู้ว่าจุดไหนคือจุดโชคลาภของบ้านก็เราก็ไปกระตุ้นตรงนั้นตรงนี้แหละจะทำให้คุณเร็วขึ้นแต่การตั้งกวักเงินหรืออะไรแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ความเชื่อแต่ผมแค่บอกเพราะว่าบางเคสบูชาของเขาไปหลักหมื่นก็มีเพราะฉะนั้นก็พิจารณาถ้าคำว่าดูดเงินหรืออะไรแล้วแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่มีจริงถ้ามีจริงผมไม่ขายคุณผมเอามาดูดของตัวเองดีกว่าลองพิจารณาดูนะผมไม่อยากให้แบบพอผมไปเจอหน้างานผมบางทีแอบสงสารนะเจอเหรียญห้าเหรียญหมื่นห้าอะไรแบบเนี้ยผมบอกครับผมขายผมขายร้อยห้าสิบเองผมก็หาได้ใครที่ดูอยู่ก็พิจารณาอะไรที่มันล่อความรวยของคุณมาแบบเนี้ยไม่มีจริงยึดกลับไปหลักพื้นฐานถ้าคุณคิดจะให้รวยกับฮวงจุ้ยไปปรับกันที่พลังธาตุและพลังชีเพราะฉะนั้นถ้าพลังธาตุคือการจัดขั้นสูงตัวเนี้ยเร็วแต่ถ้าคุณไม่ได้จัดเน้นพลังชีไม่วางของเกะกะเหมือนที่ผมบอกอะโล่งโปร่งสะอาดนี่แหละหลักพื้นฐานให้พลังชีเขาเดินได้คล่องไหลเวียนได้สะดวกนะครับ